ถ้าวันหนึ่งคุณได้รู้ว่าเพื่อนรักของคุณนั้นกำลังมีความลับอะไรบางอย่างกับคุณ คุณจะทำอย่างไร มิตรภาพที่มาพร้อมกับเบื้องหลัง จนมากลายเป็นเรื่องราวของโมและสกังสองเพื่อนรักนักฟอกเงินที่ทำงานให้กับเปริโกเจ้าพ่อมาเฟียผู้มีอิทธิพล แต่วันหนึ่ง เขาทั้งสองคนได้แอบเอาเงินของเปริโกไปซื้อยา เพื่อที่จะหากำไรเพิ่ม แต่พวกเขาก็ดันทำพลาด และทำให้ถูกไล่ล่าจากตำรวจที่ชื่อว่าลีออง โมกับสกังจึงต้องหาทางเอาตัวรอด เพื่อที่จะจัดการกับเรื่องนี้ให้ได้ จนได้รู้ความจริงว่าพวกเขานั้นตกอยู่ในเกมของลีออง ตำรวจเลวที่รับสินบนและจัดฉากเรื่องทั้งหมดขึ้นมา แถมสกังยังได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง ที่โมได้ปิดบังเขามาตลอดอีกด้วย แล้วเขาทั้งสองคนจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร เขาจะสามารถหนีจากตำรวจไปได้ไหม แล้วเราจะพาคุณไปลุ้นกับหนัง Killerman โดยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหนัง ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Spoiler Alert ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โดยตัวหนังก็ได้เริ่มต้นมาที่สองเพื่อนรักอย่างโมกับสกัง เขาทั้งคู่ได้ทำงานให้กับเปริโก เจ้าพ่อมาเฟียผู้มีอิทธิพล แถมยังเป็นลุงของสกังอีกต่างหาก โมและสกังมีหน้าที่คอยฟอกเงินให้กับเปริโก เขาก็ได้รับหน้าที่นั้นเหมือนเดิม เมื่อโมจัดการฟอกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็มุ่งหน้าไปหาเปริโก แต่สกังก็ได้บ่นให้โมฟังว่าเปริโกนั้นดูเหมือนจะยังไม่ค่อยไว้ใจให้เขาทำงานเท่าไหร่ แต่โมก็บอกว่าพวกเขานั้นเป็นตัวสำคัญในงานนี้ และถ้าเกิดว่าไม่มีสกังรวมด้วย เขาเองก็จะไปทำงานนี้เหมือนกัน สกังที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกปลื้มใจมาก และก็ขอบคุณที่โมพูดให้กำลังใจเขา จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปพบกับเปริโก เปริโกก็ได้ตรวจดูเอกสารและก็เช็คต่างๆว่าเรียบร้อยดีหรือเปล่า เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเปริโกก็ได้เข้ามาสั่งงานกับโมต่อว่าให้พวกเขาเอาเงินอีก ยี่สิบ ล้านไปจัดการ โดยเงิน ยี่สิบ ล้านนี้ก็จำเป็นที่จะต้องจัดการให้เสร็จภายใน สอง สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งพวกเขาจะต้องฟอกเงินวันละ สอง ล้านทุกวันจนครบ โมก็ตอบตกลง และบอกว่าเขาจะจัดการให้ ดูเหมือนว่าเปริโกจะไว้ใจให้โมทำงานมากกว่า แทนที่จะถามความคิดเห็นจากสกังทำให้สกังนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ จากนั้นทั้งสองคนก็ขึ้นรถ และก็เริ่มจัดการเงิน สอง ล้านในวันนี้ ในตอนที่โมและสกังออกไปแล้ว นายตำรวจผู้รู้เห็นกับเปริโกก็ได้โทรมาบอกกับเขาว่าเขานั้นต้องวางมือไปก่อน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจะไม่มีใครคอยคุ้มครองเปริโกได้ เปริโกจึงโทรหาสกังและบอกให้พวกเขานั้นอย่าเพิ่งจัดการเงินในตอนนี้ และอย่าเพิ่งเข้าพบเปริโกสักพักหนึ่งก่อน ซึ่งโมกับสกังก็เพิ่งจะไปรับเงินมาสองล้านหมาดๆ สกังจึงนึกแผนขึ้นมาได้ว่าเขาจะเอาเงินสองล้านนี้บวกกับเงินของเพื่อนของเขาอีกคนที่ชื่อว่าเฟดเอ็กซ์ไปซื้อยาเสพติดและปล่อยขายให้ได้เงินมากกว่าสองล้าน เพื่อที่จะทำให้เขาและโมนั้นได้กำไรส่วนต่างไปเต็มๆ แต่โมนั้นไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะเขาคิดว่าวิธีนี้นั้นเสี่ยงเกินไป แต่สกังก็บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง และมันก็คุ้มที่จะลองเสี่ยงดู โมนั้นยอมแพ้กับความดื้อด้านของสกังจึงยอมตกลงลงไปด้วย แต่โมก็มีข้อแม้ว่าพวกเขานั้นจะต้องไม่ใช้เงินของเฟดเอ็กซ์และทั้งสองคนก็ได้เริ่มงานนี้ จากนั้นโมและสกังก็ได้ไปพบกับเฟดเอ็กซ์ที่จะเป็นคนติดต่อกับคนขายยา โมกับสกังก็ได้บอกกับเฟดเอ็กซ์ที่เตรียมเงินมาแล้วว่า พวกเขานั้นจะไม่ใช้เงินของเขาเฟดเอ็กซ์ก็อารมณ์เสีย เพราะคิดว่าเขาจะไม่ได้ส่วนแบ่งจากงานนี้ แต่สกังก็บอกว่าเฟดเอ็กซ์นั้นจะได้เงินไป สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายยาที่เป็นค่าติดต่อเฟดเอ็กซ์จึงจำเป็นที่จะต้องยอมโดยที่ไม่เต็มใจนัก จากนั้นโมและสกังก็ไปพบกับคนขายยาที่มีชื่อว่าดีโบ เมื่อไปถึงโมนั้นก็รู้สึกว่าสถานที่ที่นัดนั้นดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แต่สกังก็บอกว่าเขานั้นกังวลมากเกินไปสกังได้ให้ดีโบเอายามาให้เขาดูเมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยสกังก็เอาเงินในกระเป๋ามาให้กับดีโบดีโบนั้นค่อยๆนับเงินอย่างช้าๆและละเอียดทำให้โมนั้นรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักเพราะแทนที่จะรีบๆนับแล้วก็สลายตัวไปกลับมาทำอะไรชักช้าแบบนี้แล้วมันก็เป็นไปตามลางสังหรณ์ของโมจู่ๆก็มีรถตำรวจบุกเข้ามาในตอนที่ดีโบกำลังนับเงินอยู่โมกับสกังก็ตกใจมากและก็รีบวิ่งหนีหาที่ซ่อนกันแต่เมื่อตำรวจลงมากลับไม่ทำอะไรพวกดีโบเลยดีโบจึงเก็บยาของเขาและขับรถออกไปโดยที่ไม่โดนจับโมจึงงงว่าทำไมตำรวจถึงไม่จับดีโบแต่ตำรวจนั้นพยายามล้อมจับและบอกให้โมกับสกังนั้นมอบตัวซะโมจึงตะโกนถามพวกตำรวจว่าพวกเขานั้นจงใจมาจับใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้ยินเสียงไซเรนตำรวจและก็ไม่เห็นกำลังเสริมมาด้วยตำรวจได้ยินอย่างนั้นจึงบอกให้โมและสกังออกมาคุยกันก่อนแต่โมก็ยังไม่ไว้ใจพวกตำรวจเขาจึงไม่ได้ออกไปในตอนนั้นก็ได้มีตำรวจสองนายที่จะอ้อมเข้ามาข้างหลังเพื่อจับกลุ่มโมและสกังแต่ก็ได้มี sniper ยิงมาทางพวกเขามีคนคอยซุ่มยิงคุ้มกันให้โมกับสกังอยู่ซึ่งนั่นก็คือคนที่สกังจ้างมาให้คอยคุ้มกันพวกเขาระหว่างการขายยาเมื่อตำรวจต้องหลบหนีจาก sniper โมกับสกังจึงรีบอาศัยจังหวะรีบวิ่งไปเอาเงินแล้วก็ขับหนีออกไปเมื่อออกมาโมกับสกังก็จอดเพื่อเอาเงินทั้งหมดไปใส่ไว้ในรถของคนที่มาซุ่มยิงเพื่อที่จะเอาเงินนั้นไปฝากไว้ก่อนก่อนที่จะขับรถหนีตำรวจต่อไปโมกับสกังหนีตำรวจออกมาอย่างสุดชีวิตแต่สุดท้ายพวกเขาก็พลาดโมได้ขับรถพุ่งชนอย่างหนักและก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสสกังจึงรีบออกมาจากรถและก็ได้พาโมหนีมาด้วยจนในที่สุดพวกเขาก็ได้หนีตำรวจพ้นและสกังก็ได้รีบพาโมไปที่โรงพยาบาลเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลนางพยาบาลก็ถามว่าพวกเขานั้นไปทำอะไรกันมาเพราะในตัวของโมนั้นมีปืนอยู่และตำรวจก็กำลังมาที่นี้เพื่อสอบปากคำสกังจึงต้องรีบพาโมหนีไปก่อนก่อนที่ตำรวจจะมาถึงที่นี่แต่ในระหว่างที่พาโมหนีเขาก็รู้สึกว่าโมมีอาการแปลกๆสกังได้พาโมไปหาหมอที่รู้จักกันและก็รู้ว่าตอนนี้โมได้เสียความทรงจำไปทั้งหมดจากการที่รถชนหมอได้แนะนำให้สกังคอยพูดเรื่องเก่าๆหรือว่าพูดอะไรที่เกี่ยวกับโมเผื่อว่าความทรงจำของเขาจะกลับมาจากนั้นสกังก็ได้พาโมกลับไปยังที่ปลอดภัยและก็ได้ให้โมดูเงินสดและเล่าเรื่องการทำงานของพวกเขาให้โมฟังแต่โมก็ไม่สามารถจำอะไรได้เลยในตอนนี้แถมโมยังคลุ้มคลั่งเพราะว่าเขาหงุดหงิดตัวเองที่จำอะไรไม่ได้สกังจึงเข้าไปพูดคุยและปลอบให้โมนั้นสงบสติอารมณ์ลงจากนั้นลีอองนายตำรวจที่บุกเข้าไปจับโมและสกังก็ได้ไปหาคนว่าจ้างเขาว่างานได้ล่มลงและเขาก็ไม่ได้ทั้งเงินและก็ยามาซึ่งลีอองก็เป็นตำรวจที่รับสินบนมาและตอนนี้ลีอองก็ได้ไปหาเฟดเอ็กซ์และก็ได้ข่มขู่เขาเพื่อให้เฟดเอ็กซ์บอกข้อมูลของโมและสกังในขณะเดียวกันกังก็ได้พาโมไปที่บาร์และก็ได้เจอกับซูซูกิเพื่อนของเขาที่เป็น sniper ในวันนี้สกังก็ได้เล่าให้ซูซูกิฟังว่าโมในตอนนี้นั้นไม่สามารถจำอะไรได้สกังได้ให้โมเล่นยาเพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้นโมก็ได้ทำตามสกังและมันก็ทำให้เขานั้นเมายาขนาดหนักจนไปมีอะไรกับผู้หญิงในบาร์คนหนึ่งจากนั้นโมกับสกังก็มานั่งด้วยกันโมได้เห็นว่ามีชายคนหนึ่งมีท่าทางแปลกๆอยู่ในบาร์เหมือนว่าจะจับตาดูพวกเขาอยู่เขาจึงถามสกังว่ารู้จักชายคนนั้นไหมแต่เหมือนสกังจะไม่สนใจคำถามของโมโมจึงเดินตามผู้ชายคนนั้นไป จนไปเจอว่าผู้ชายคนนี้แอบซ่อนอยู่ในห้องน้ำและยังมีปืนติดตัวเขามาด้วยโมกับผู้ชายคนนี้จึงต่อสู้กันโมนั้นได้พลั้งมือที่จะต่อยผู้ชายคนนี้จนในที่สุดเขาก็ได้ยอมบอกว่าเขานั้นเป็นตำรวจโมจึงถามว่าทำไมเขาต้องมาสะกดตามรอยเขานายตำรวจคนนี้ก็บอกว่าเขาแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นโมจึงต่อยหน้าเขาไปหนึ่งทีซึ่งนายตำรวจคนนี้ก็คือพวกของลีอองลีอองได้ให้นายตำรวจคนนี้ไปคอยสืบและก็ติดตามดูโมกับสกังซึ่งนายตำรวจคนนี้นั้นไม่รู้ว่าลีอองนั้นมีเบื้องหลังเรื่องสินบนและกำลังให้เขาคอยตามดูโมและสกังเพื่อจะเอาเงินแล้วลูกน้องของลีอองก็เข้ามารายงานว่าตอนนี้รู้ตัวของซูซูกิที่เป็นมือสไนเปอร์แล้วจากนั้นโมกับสกังก็ถูกเปริโกเรียกตัวไปเปริโกนั้นรู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่าโมกับสกังเอาเงินของเขาไปซื้อยาแล้วเกิดเรื่องบานปลายขนาดนี้เปริโกจึงโมโหและต่อว่าโมกับสกังอย่างหนักระหว่างนั้นก็ได้มีสายโทรเข้ามาหาเปริโกและบอกว่าเขานั้นมีสมาชิกสภาคนหนึ่งกำลังตรวจสอบประวัติของเขาอยู่ทำให้ตอนนี้เปริโกมีเรื่องยุ่งยากอยู่แล้วแถมโมกับสกังยังมาเพิ่มเรื่องให้เขาอีกสกังจึงบอกกับเปริโกว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ไม่ให้สาวไปถึงตัวของเปริโกเองแต่ว่าเปริโกก็ได้ไล่ให้พวกเขาทั้งสองคนออกไปจากนิวยอร์กซะจากนั้นโมก็ได้บอกกับสกังว่าเขานั้นอยากกลับไปที่บ้านของเขาก่อนแต่สกังก็ห้ามไว้เพราะตำรวจอาจจะไปดักรอโมที่นั่นก็ได้โมจึงหงุดหงิดและขับรถอย่างเร็วทำให้สกังกลัวสุดท้ายสกังก็ยอมให้โมกลับไปที่บ้านของเขาก่อนเมื่อกลับไปถึงสกังกับโมก็ได้เจอกับโลล่าซึ่งโลล่าก็เป็นแฟนของโมและสกังก็ตกใจมากที่เห็นโลล่าว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่เพราะโมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเลยโลล่าเห็นโมทำหน้างงๆจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นสกังก็บอกว่าตอนนี้โมนั้นเสียความทรงจำอยู่โลล่าก็โกรธสกังมากที่พาโมไปเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้โลล่าจึงบอกกับสกังว่าที่จริงแล้วโมนั้นไม่อยากทำงานกับสกังต่อและเตรียมที่จะย้ายหนีไปเร็วๆนี้ด้วยสกังได้ยินก็ตกใจและก็โมโหอย่างมากตอนนี้โมสับสนอย่างมากเมื่อได้เจอกับโลล่าและเรื่องราวทั้งหมดเขาจึงขอให้สกังออกไปข้างนอกก่อนสกังจึงบอกกับโมว่าโมนั้นจะต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยและกลับมาและโมจะต้องเดินทางหนีไปจากที่นี่ทันทีเมื่อสกังออกไปโลล่าก็ได้เข้ามาพูดคุยกับโมแต่โมก็บอกว่าเขานั้นจำชื่อเธอและเรื่องราวทุกอย่างไม่ได้เลยโลล่าจึงเสียใจเป็นอย่างมากโลล่าก็ได้เล่าให้โมฟังว่าให้ระวังเปริโกเอาไว้เพราะเธอรู้จักกับสกังมาก่อนและคิดว่าเปริโกนั้นจะต้องเป็นอันตรายกับโมแน่ๆแต่โมก็นึกอะไรไม่ออกทำให้เขานั้นรู้สึกเสียใจมากโลล่าจึงเข้ามาปลอบโมและให้เขาสัมผัสถึงท้องของเธอที่มีลูกของเขาอยู่ในท้องจากนั้นสกังก็ได้โทรนัดให้ซูซูกิมาเจอที่บ้านของโมเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่แต่ทันใดนั้นเองลีอองก็ได้บุกเข้ามาจับตัวสกังและกำลังจะขึ้นไปจับตัวโมโมที่เห็นแบบนั้นจึงรีบพาโลล่าวิ่งหนีออกมาโมกำลังพาโลล่าหนีจากการไล่ล่าของลูกน้องของลีอองแล้วเขาก็ไปหาที่หลบซ่อนก่อนที่จะหาจังหวะเข้าไปจัดการกับลูกน้องของลีอองแต่ปืนของลูกน้องลีอองก็ลั่นไปโดนโลล่าที่กำลังยืนอยู่ไกลๆโมจึงต้องรีบพาโลล่าไปที่โรงพยาบาลโดยด่วนแต่สุดท้ายกระสุนที่ยิงเข้าที่ท้องของโลล่าก็ทำให้โมและโลล่านั้นต้องเสียลูกของพวกเขาไปในตอนนี้สกังกับซูซูกิก็ถูกลีอองจับตัวไปแล้วและก็ได้เค้นถามสกังว่า เงินและโมนั้นอยู่ที่ไหนแต่สกังก็ไม่ยอมเปิดปากบอกลีอองไปโมที่ตอนนี้โกรธแค้นคนที่ทำเรื่องนี้อย่างมากเขาจึงบุกเข้าไปหาเปริโกเปริโกก็บอกให้โมนั้นคืนของที่ลีอองต้องการไปซะแล้วเขาจะคุยตกลงกับลีอองเรื่องสกังเองส่วนโมก็หนีออกไปจากที่นี่ซะแต่โมนั้นไม่ยอมที่จะจบเรื่องนี้ง่ายๆเพราะว่าเขานั้นสูญเสียโลล่าและลูกไปแถมสกังเพื่อนคนเดียวที่รู้จักเขาในตอนนี้ก็ถูกจับตัวไปด้วยโมจึงขอเปริโกว่าเขาจะขอจัดการเรื่องนี้เองโดยเขาไม่ได้ต้องการเงินของเปริโกแต่เขาต้องการที่จะหาตัวลีอองให้พบและก็จัดการกับมันซะโดยโมได้บอกกับเปริโกว่าลีอองนั้นไม่มีทางเข้ามาคุยตกลงกับเปริโกดีๆแน่นอนเปริโกจึงยอมให้โมจัดการเรื่องนี้ต่อโมจึงถามหาข้อมูลของดีโบจากเปริโกเพราะดีโบนี่แหละคือหนึ่งในคนที่จัดฉากเรื่องการซื้อขายให้ลีอองบุกเข้ามาจากนั้นโมก็ไปหาตัวดีโบในทันทีเมื่อโมเจอตัวดีโบเขาก็บุกเข้าไปจับตัวดีโบและก็ได้เค้นความจริงจากดีโบแต่ดีโบก็ปฏิเสธว่าเขานั้นไม่ได้จัดฉากขึ้นมาโมจึงเอาน้ำมันราดไปที่ตัวดีโบเป็นการขู่ดีโบที่กลัวมากจึงให้โบคาซ่าหัวหน้าของเขานั้นบอกความจริงกับโมไปโบคาซ่าจึงยอมสารภาพว่าพวกเขานั้นไม่มีทางเลือกเพราะพวกลีอองได้บุกเข้ามาและก็ได้ฮุบเงินของพวกเขาไปและบอกว่าทุกอย่างนั้นมันคือแผนของลีอองทั้งหมดในขณะเดียวกันสกังกับซูซูกิที่ถูกจับตัวอยู่ก็โดนทรมานอย่างหนักเพื่อที่จะให้สกังคายความจริงออกมาแต่สกังก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยลีอองและลูกน้องจึงซ้อมซูซูกิอย่างหนักแถมยังปล่อยให้หมาเข้าไปกัดซูซูกิจนตายและที่พวกเขาทำแบบนั้นก็เพื่อที่จะเป็นการขู่สกังสกังก็ได้แต่เสียใจที่เพื่อนของเขาต้องมาตายอย่างทรมานแบบนี้ลีอองนั้นยังคงเค้นสกังต่อไปและให้สกังบอกมาว่าที่ซ่อนเงินนั้นอยู่ที่ไหนจนสุดท้ายสกังที่ทนไม่ไหวก็ต้องยอมบอกที่ซ่อนเงินให้ลีอองรู้ไปทางด้านของโมก็ได้บังคับให้โบคาซ่าโทรหาลีอองและนัดให้เขาซื้อขายกับลีอองซะแต่โมก็จะออกไปเจอกับลีอองตามสถานที่นัดโดยโมได้พาตัวดีโบไปด้วยโมได้ไปยังที่ซ่อนเงินและได้เอาเงินทั้งหมดออกมาก่อนหน้าที่พวกลีอองจะไปถึงและเมื่อพวกลีอองไปถึงเขาก็ไม่ได้พบเงินอยู่ที่นั่นจากนั้นโมกับดีโบก็ได้ไปนัดพบลีอองโดยโมได้ทิ้งให้ดีโบอยู่บนรถคนเดียวและเขาก็ออกไปซุ่มดูข้างนอกเมื่อลีอองมาถึงเขาก็รู้ว่าเขากำลังโดนหลอกลีอองจึงจัดการฆ่าดีโบที่อยู่บนรถทิ้งซะแล้วก็เอาเงินที่โมเอามาไปด้วยโมจึงรีบขับรถตามลีอองออกไปทันทีจนไปถึงรังลับของลีอองลีอองก็ได้โทรไปดีลกับผู้ว่าจ้างของเขาว่าเขานั้นได้เงินมาอยู่กับเขาเรียบร้อยแล้วและเขาก็ได้เข้าไปช่วยสกังเอาไว้ได้ทันก่อนที่สกังจะถูกลูกน้องของลีอองฆ่าลีอองได้ยินเสียงปืนที่มากกว่าปกติเขาจึงเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นและโมที่แอบซุ่มอยู่ก็ได้ยิงลีอองจนล้มลงไปก่อนที่โมจะจัดการฆ่าลีอองซะแต่แค่นั้นโมก็ยังไม่สาแก่ใจโมจึงได้ใช้มีดสับสับไปที่ร่างของลีอองและลูกน้องหลายทีเป็นการแก้แค้นที่ฆ่าโลล่าและลูกของเขาสกังที่ได้เห็นโมในร่างอันโหดร้ายนี้แล้วก็ได้แต่กลัวเพราะเขาไม่เคยเห็นโมโกรธขนาดนี้มาก่อนจากนั้นโมก็ได้พาสกังออกมาและสกังก็ได้บอกว่าพวกเขานั้นต้องรีบหนีไปในตอนนี้แต่โมกลับบอกสกังว่าจะต้องไปจัดการกับเปริโกให้เรียบร้อยก่อนเมื่อโมกับสกังมาเจอกับเปริโกพร้อมกับเอาเงินและยาเสพติดมาให้กับเปริโกแต่เปริโกก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขาจัดการกับโมซะและก็ได้พาโมไปอยู่อีกห้องหนึ่งและเรียกสกังมานั่งคุยกับเขาเปริโกได้เปิดคลิปเสียงที่เขาได้มาจากตำรวจที่ทำงานให้กับเขาให้สกังฟังซึ่งมันก็คือคลิปเสียงที่โมได้แอบอัดเอาไว้ตอนที่พวกเขากำลังทำงานอยู่ซึ่งก็แปลว่า ตัวตนที่แท้จริงของโมก็คือตำรวจที่ปลอมมานั่นเอง เมื่อสกังได้ยินอย่างนั้นก็ช็อกมาก เพราะเขาไม่คิดว่าเพื่อนที่ทำงานร่วมกับเขามาหลายครั้ง ที่แท้จริงแล้วก็คือตำรวจ สกังนั้นก็ไม่เชื่อว่าโมจะทำอย่างนั้น เพราะโมช่วยชีวิตเขาไว้ แถมยังฆ่าพวกลีอองอย่างโหดเหี้ยมอีกด้วย แต่เปริโกก็บอกว่าเพราะโมไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นใคร ถึงได้ทำแบบนั้นลงไป และตอนนี้โลล่าก็ยังไม่ได้ตายด้วย โลล่าได้รอดชีวิตมาอย่างปาฏิหาริย์แต่เธอก็ต้องเสียลูกของเธอไป เปริโกจึงได้ให้สกังจัดการกับโมซะ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะถูกเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดในวันหนึ่งแน่ๆ เปริโกได้สั่งให้ลูกน้องปล่อยตัวโมออกมา และให้สกังฆ่าโมทิ้งซะ สกังลังเลมาก ในใจของเขาก็นึกแค้นที่โมหลอกเขามาตั้งนาน แต่อีกใจหนึ่งก็ยังนึกขอบคุณโม เพราะถ้าไม่ได้โมเขาก็คงต้องตายไปแล้ว สุดท้ายสกังก็ตัดสินใจลั่นไกออกมา แต่สกังนั้นก็ได้ลั่นไกใส่เปริโกและลูกน้องของเปริโกแทน เพราะสุดท้ายแล้วโมคือคนที่ช่วยชีวิตเขา และเขาเองก็ไม่อยากที่จะทำงานสกปรกกับลุงของเขาอย่างนี้อีกต่อไป และสกังกับโมก็ได้เอาเงินทั้งหมดใส่ท้ายรถ และขับรถออกจากเมืองนี้ไป และก็ไม่มีใครได้พบกับพวกเขาสองคนอีกเลย นับจากนั้นเป็นต้นมา และหนังเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถามว่าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Spoiler Alert ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ